อุ๊งอิ๊ง ฟาดเจ็บหลังประยุทธ์บอก 9 ปีคนลืมรัฐประหารหมดแล้ว วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ที่พรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าร่วมการประชุมพรรคว่า ได้ให้กำลังใจว่าที่สส.โดยขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไปและยินดีกับผลการเลือกตั้งซึ่งมีทั้งสส.เขตและสส.ปาร์ตี้ลิสต์ให้เดินกิจกรรมของพรรคต่อไปส่วนอะไรจะเกิดขึ้นให้เป็นเรื่องของอนาคต หลายๆอย่างอยู่ในขั้นตอนของเขาตนถึงไม่อยากจะตอบอะไรเพราะมันยังอีกหลายขั้นตอน และได้ตอบคำถามนักข่าวถึงเรื่องวันครบรอบ 9 ปีรัฐประหารโดยด้านพลเอกประยุทธ์กล่าวว่า เขาลืมกันไปแล้วเมื่อถามอีกว่าจะไม่มีอีกแล้วใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเขาลืมไปแล้ว 9 ปีแล้วลืมไปแล้วล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาโพสต์สตอรี่ IG โดยเป็นคลิปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบผู้สื่อข่าวว่าลืมไปแล้วเรื่องรัฐประหารโดยคุณ อุ๊งอิ๊งได้ใส่ตัวอักษรไว้ใต้คลิปดังกล่าวว่าคุณมึงลืมคุณกูไม่ลืมค่ะ